สวัสดีค่ะพบกับครูวิวในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมป .5 EP 11 แล้วนะ เอาละค่ะ EP นี้นะลูกนะจะเป็นการสอบท้ายบทนั่นเองนะคะ ที่เราเรียนมาก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ เรื่องของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น และก็เรื่องสินค้าและบริการ แต่ยังไม่สอบเรื่องสหกรณ์นะ เพราะว่าเราเพิ่งเรียนไปนะคะเอาล่ะครูวิวไม่ใจร้ายหรอกนะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ครูวิวจะทวนให้ก่อนนะคะ ทั้งเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ เรื่องของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น และสุดท้ายคือเรื่องสินค้าและบริการนั่นเอง ทวนให้แล้วรบกวนสอบให้ผ่านด้วยนะ มีทั้งหมด 30 ข้อนะคะ 30 คะแนน ครึ่งหนึ่งคือต้องผ่าน 15 คะแนนนะจ๊ะ สู้ๆนะลูกนะครูเชื่อว่าหนูทำได้อย่างแน่นอน ถ้าเรียนทุก EP กับครูวิวนั่นเองนะจ๊ะ EP นี้นะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนกันแค่1ครั้งนะคะ แล้วก็จะเปิดเรียนแล้วนะวิดีใจจังเลยจะได้มาเจอนักเรียนชั้นป .5 ที่น่ารักของคุณครูนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยได้เจอกันตัวเป็นๆเลยจริงไหมลูก บางคนเรียนออนไลน์เจอครูวิว แต่บางคนเรียนบ้างไม่เรียนบ้างครูวิวก็ยังจะไม่รู้จักนะคะนะ และเดี๋ยวเราจะเปิดเทอมกันในวันที่ 13 ธันวาเนาะจะเป็นเลขคี่ก่อนเนาะเลขที่1เลขที่3เลขที่5เลขที่7เลขที่9 11 13 15 17 19 21 23 25 27 29เนาะโอเคนะคะ ส่วนวันที่14ก็จะเป็นของเลขคู่สลับกันไปอย่างนี้นะลูกนะ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม A กลุ่ม B ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวคงจะมีตารางสอนออกมาให้หนูได้รู้กันนะลูกนะว่าหนูจะต้องจัดตารางสอนยังไงนะคะ เอาล่ะ พูดพร่ำทำเพลงมามากมายแล้วเพราะว่าดีใจเพราะว่านักเรียนทุกคนจะได้เปิดเรียนแล้วนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยลูกว่าครูจะทบทวนให้นะจะสอบท้ายบทเรียนนะคะ สู้ๆป่ะพร้อมกันเลย เอาละมาเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยนะลูกนะ การปกครองส่วนท้องถิ่นคืออะไรลูก คือการกระจายอำนาจจากส่วนกลางสู่ท้องถิ่นนั่นเอง จากรัฐบาลมาอบต อบจ เทศบาลและการปกครองพิเศษใช่ไหมคะลูกนี่เลย จากรัฐบาลก็คือนายกรัฐมนตรีมาอบจองค์การปกครองส่วนจังหวัดอบตองค์การบริหารส่วนตำบล เทศบาลและสุดท้ายก็คือครูวิวหายไปไหนครูวิวต้องย่อตัวแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวครูวิวย่อตัวหนูจะได้เห็นวืบ ครูวิวย่อตัวแล้วมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าวืบก็คือการปกครองพิเศษนั่นเองนะจ๊ะเอาละมาทบทวนกันดีกว่า องค์การครูวิวขอไปอยู่ข้างบนวึบ มาเรื่องแรกลูกก็คือองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะอบจ.ก็คือ มี2ฝ่ายก็คือฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารนะลูกเนาะฝ่ายนิติบัญญัติก็คือสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดฝ่ายบริหารก็คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดวิวเคยบอกไปแล้วว่าฝ่ายนิติจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสภาเก่งมากลูกส่วนฝ่ายบริหารจะขึ้นต้นคำว่านายกนะคะเขาบอกว่าสมาชิกสภาจังหวัดเนี่ยจะจำนวนแตกต่างกันไปตามประชากรในแต่ละเขตเลือกตั้งนะคะ องค์การนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาจากการเลือกตั้งของประชาชนครูย้ำแล้วย้ำอีกนะคะว่าทุกอย่างมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้นนะคะแล้วนายกควรอยู่ในตำแหน่งคราวละ4 ปีนับจากวันเลือกตั้งนั่นเองนะคะต่อมาบทบาทหน้าที่ของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็คือ 1. จัดทำระบบนะคะน้ำเสียบำบัดน้ำเสีย 2. กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล นะคะแล้วก็ดูแลบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมรักษาศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวป้องกันบรรเทาสาธารณภัยในจังหวัดนั่นเอง ต่อมาลูกอบจ.คือองค์การบริหารส่วน ขอโทษค่ะลูกต่อมาเป็นอบต.ก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลนั่นเองนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลก็เหมือนกับ อบจ.ก็คือแบ่งออกเป็น2ฝ่ายเหมือนกันก็คือฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติขึ้นต้นด้วยสภาองค์การบริหารส่วนตำบลฝ่ายบริหารขึ้นต้นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะจ๊ะเขาบอกว่า สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยประกอบด้วยสมาชิกนะคะจำนวนหมู่บ้านละ2คนซึ่งมาจากการเลือกตั้งของราษฎรในแต่ละหมู่บ้านมาดูลูกถ้ามี1หมู่บ้านมีสมาชิกทั้งหมด6คนแน่จำตัวการ์ตูนครูวิวได้หรือเปล่าต่อมาถ้ามี2หมู่บ้านจะมีสมาชิกทั้งหมด3คนนะถ้ามี3หมู่บ้านก็จะมีสมาชิก2คน เหมือนกันเลยลูกก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็คือมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนนะคะอยู่ในตำแหน่งคราวละ4 ปีเหมือนกันนับจากวันเลือกตั้งนั่นเองทำหน้าที่อะไรบ้างล่ะอบต.กับเทศบาลเนี่ยใกล้ชิดประชาชนมากที่สุดแล้วทำหน้าที่อะไรบ้าง 1. รักษาความสะอาดของถนนหนทาง 2 ก็คือป้องกันและระงับโรคติดต่อนะคะ 3 คือบรรเทาสาธารณภัย 4 คือส่งเสริมพัฒนาสตรีเด็กและเยาวชนผู้สูงอายุและผู้พิการให้มีอาชีพหรือมีงานทำนั่นเอง 5 ก็คือคุ้มครองดูแลและบำรุงรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ต่อมาเทศบาล เทศบาลมี3ประเภทก็คือเทศบาลนครเทศบาลเมืองและเทศบาลตำบล นะคะแบ่งออกเป็น2ฝ่ายเหมือนกันคือฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหาร ฝ่ายนิติบัญญัติขึ้นต้นด้วยสภาก็คือสภาเทศบาล ฝ่ายบริหารครูเน้นย้ำแล้วนะคะก็คือเป็นนายกเทศมนตรีไม่ใช่นายกเทศบาลนะนายกเทศมนตรีชื่อจะแปลกกว่าเขาเพื่อนหน่อยนึงนะคะ ต่อมาสมาชิกสภานะคะถ้าเป็นนครจะมี24ถ้าเป็นเมืองจะเป็น18ถ้าเป็นตำบลก็จะเป็น12 24 18 12 24 18 12นครเมืองตำบลย้ำแล้วนะจ๊ะอ้าวต่อมา แต่ถ้าเป็นนายกล่ะฝ่ายบริหารบ้างล่ะถ้าเป็นนายกนะคะเทศบาลนครจะมี4คนนะคะเทศบาลเมือง3คนและเทศบาลตำบลก็คือ12คนนั่นเองนะจ๊ะนายกเทศมนตรีก็คือมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเหมือนกันนะคะอยู่ในตำแหน่งคาระ4ปีหนูจำไว้เลยนะลูกนะทุกอย่างต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเท่านั้น นะคะแล้วเขาก็จะไปเลือกสรรกันข้างในอีกทีนึงนะคะเป็นต้นนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือมาจากการเลือกตั้งของประชาชนนั่นเอง หน้าที่ของนายกเทศมนตรีมีอะไรบ้าง 1. กำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล 2. ป้องกันและระงับโรคติดต่อนะคะ 3. รักษาความสะอาดของถนนหนทางและสาธารณะ 4. คือป้องกันสาธารณภัย 5 ก็คือจัดการศึกษานะคะหรือการฝึกอบรมต่างๆนะคะ 6 ก็คือบำรุงศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมนะคะต่อมาลูกการปกครองพิเศษแบ่งออกเป็น2ที่ก็คือกรุงเทพกับเมืองพัทยาใช่ไหมคะ มาดูที่กรุงเทพก่อนแบ่งเป็น2ฝ่ายเหมือนกันลูกก็คือฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติขึ้นต้นด้วยสภาเหมือนกันลูกเขาเรียกว่าสภากรุงเทพมหานคร แต่ฝ่ายบริหารไม่ขึ้นว่านายกแล้วเพราะกรุงเทพมีนายกรัฐมนตรีแล้วก็คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชา จึงการปกครองพิเศษกรุงเทพมหานครจึงเรียกว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งจะมีใกล้จะมีการเลือกตั้งในเร็วๆนี้นะคะ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะเป็นฝ่ายบริหารนะลูกนะ สภากรุงเทพมหานครก็จะมีประธานสภา1คนรองประธาน2คนก็คือมาจากการเลือกตั้งในวงในของเขานะคะ ส่วนการบริการนะคะหรือการบริหารต่างๆในกรุงเทพมหานครจะแบ่งออกเป็นตามเขตพื้นที่ซึ่งกรุงเทพมีกี่เขต ถูกต้องมี50เขตนั่นเองเพราะว่าเราได้ตอบคำถามครูวิวไปแล้วนะคะเขตประเวศเป็นเขตที่32นะคะของกรุงเทพมหานครนะจ๊ะลูกนะอ้าวต่อมา ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เหมือนกันลูกอยู่ในตำแหน่งคารา4 ปีมาจากการเลือกตั้งของประชาชนเหมือนกัน ผู้ว่าทำอะไรบ้างของกรุงเทพมหานคร 1รักษาความสงบนะคะเรียบร้อยของประชาชน 2ป้องกันสาธารณภัยนะคะ3คือควบคุมอาคารและผังเมือง 4คือรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย 5ปรับปรุงแหล่งชุมชนแออัดนะคะและก็จัดการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย 6ก็คือมีการ ให้บริการสาธารณสุขการอนามัยนะคะและรักษาพยาบาลสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ7ก็คือพัฒนาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม8คือส่งเสริมการประกอบอาชีพและก็การพาณิชย์9คือบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมของคนในท้องถิ่นนั่นเอง ต่อไป การปกครองพิเศษแห่งที่2ก็คือเมืองพัทยา เมืองพัทยาก็แบ่งออกเป็น2ฝ่ายเหมือนกันนะคะลูกก็คือฝ่ายนิติบัญญัติเรียกว่าสภาเมืองพัทยาฝ่ายบริหารเรียกว่านายกเมืองพัทยาวันนี้ไม่มีจดอะไรนะลูกนะทบทวนนะคะแล้วก็มีสอบท้ายบทเท่านั้นเองนะคะ สภาเมืองพัทยาประกอบด้วยสมาชิก24คนประธาน1คนรองประธาน2คนมาจากวงในในการเลือกตั้งแต่จะนายกเมืองพัทยาแต่ก็ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชนแล้วอยู่ในตำแหน่งคราวละ4ปีเช่นเดียวกัน ทุกอย่างมาจากการเลือกตั้งของประชาชนและหลังจากนั้นเขาจะไปทำอะไรก็คืออยู่ในวงในของเขาแล้วนะคะเพราะว่าเราเลือกเขาเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงให้กับเรานั่นเองนะคะต่อมาหน้าที่ของเมืองพัทยามีอะไรบ้างรักษาความสงบเรียบร้อยส่งเสริมคุณภาพและสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติ3คือวางผังเมืองควบคุมการก่อสร้าง4คือจัดการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยและก็ปรับปรุงซ่อมแซมแหล่งเสื่อมโทรมนะคะ5คือควบคุมและส่งเสริมกิจการท่องเที่ยว6รักษาความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อย7กำจัดขยะมูลฝอยสิ่งปฏิกูลและการบำบัดน้ำเสีย8ก็คือให้มีจัดให้มีน้ำสะอาดหรือน้ำประปานะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าเมืองพัทยาเป็นเมืองทะเลนะคะเขาต้องมีการจัดการน้ำสะอาดหรือน้ำประปาให้อย่างทั่วถึงนะคะเพราะงั้นจะเป็นน้ำเค็มไม่ใช่น้ำจืดนะลุงนะ9คือจัดมีการควบคุมตลาดนี่ข้อนี้สำคัญนะคะควบคุมตลาดท่าเทียบเรือแล้วก็ที่จอดรถนั่นเอง อ้าวความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่น สไลด์นี้ออกสอบอยู่ใน30ข้อที่เราจะสอบกันด้วยนะคะใบให้แล้ว <laughs> อ้าวความสำคัญของการปกครองส่วนท้องถิ่นมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือแบ่งเบาภาระหน้าที่และความรับผิดชอบของรัฐบาลสองคือตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในท้องถิ่นมากกว่ารัฐบาลคือเข้าถึงประชาชนมากกว่ารัฐบาลที่ครูบอกนะคะสามคือประชาชนได้รับบริการที่รวดเร็วขึ้นสี่เป็นแหล่งฝึกฝนนะคะการเรียนรู้ด้านประชาธิปไตยแก่ประชาชนห้าประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารเพื่อพัฒนาท้องถิ่นได้นะคะหกก็คือบำรุงรักษาศิลปะจารีตประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามนะจ๊ะ ต่อมาข้อนี้ก็มีอยู่ในข้อสอบ30ข้อเหมือนกัน องค์กรนะคะปกครองส่วนท้องถิ่นกับการบริการสาธารณประโยชน์ในชุมชนมีอะไรบ้าง1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กลูกให้เด็กทุกคนนะคะได้มีสิทธิ์ในการเรียนหนังสือนะคะหรือว่าส่งเสริมการอบรมการเลี้ยงดูพัฒนาการเรียนรู้อย่างเหมาะสม2ก็คือการศูนย์ฝึกอาชีพลูกก็คือเป็นแหล่งการเรียนรู้อาชีพต่างๆการเสริมสร้างอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับประชาชนในท้องถิ่นของตัวเองนะคะ3ก็คือบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นก็คือการ มีพื้นที่ให้กับคนในท้องถิ่นนะคะได้เรียนรู้อย่างเช่นการสร้างห้องสมุดชุมชนการสร้างสวนสาธารณะหรือสนามกีฬาในชุมชนนั่นเองนะคะ ต่อมาลูกมาบทที่4แล้วค่ะเห็นไหมครูวิวทวนให้อย่างไวนะเพราะว่าครูวิวทวนแล้วทวนอีกนะต้องสอบได้แล้วนะ4วัฒนธรรมหมายถึงอะไร วัฒนธรรมหมายถึงอะไรลูก <laughs> วัฒนธรรมหมายถึงสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามของมนุษย์เป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของสังคมนะจากอดีตมาสู่ปัจจุบันเลยเป็นเวลาช้านานเลยนะคะ วัฒนธรรมแบ่งออกเป็น4ประเภทอันนี้มีสอบใน30ข้อนะคะ มีอะไรบ้าง1คติธรรม2วัตถุธรรม3เนติธรรมและ4สาธรรม คติธรรมเกี่ยวกับอะไรบ้างวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตซึ่งได้มาจากหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาเช่นเมตตากรุณากตัญญูกตเวทีซื่อสัตย์สุจริตขยันหมั่นเพียรรู้สึกข้อสอบจะถามว่า ถ้าเรากตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่เป็นภูมิปัญญาด้านไหนตอบเลยลูกคติธรรมช่วยแล้ว1ข้อนะจ๊ะต่อมาวัตถุธรรมก็คือ วัฒนธรรมที่สามารถมองเห็นจับต้องได้สัมผัสได้สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้เช่นบ้านเรือนยานพาหนะเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องแต่งกายนะคะเขาบอกว่าวัฒนธรรมทางด้านวัตถุธรรมเนี่ยส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนในสังคมคือช่วยให้เกิดความสะดวกสบายให้เกิดความสวยงามนะคะและก็สร้างความบันเทิงนั่นเอง ต่อมาเนติธรรมคุณจำได้ไหมนิติเนติเกี่ยวกับด้านกฎหมายใช่ไหมลูกก็คือวัฒนธรรมทางกฎหมายเพื่อบังคับและก็ควบคุมพฤติกรรมของสมาชิกนะคะในสังคมให้อยู่ในระเบียบแบบแผนนะคะไม่ทำผิดกฎหมายนั่นเอง ต่อมาสหธรรมสหคือการรวมกันการอยู่ร่วมกันนะคะคือวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อและการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมเช่นมารยาทไทยประเพณีไทยนะคะเขาบอกว่าวัฒนธรรมด้านสหธรรมคือ หล่อหลอมนะคะบุคลิกภาพที่ดีให้แก่สมาชิกของสังคมสร้างความสามัคคีก่อให้เกิดความผูกพันนะคะแล้วก็ทำให้ เกิดความสัมพันธ์และการพึ่งพาอาศัยที่ดีต่อกันได้ด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึงอะไรหมายถึงความรู้นะคะอันเกิดจากความสามารถประสบการณ์และความเฉลียวฉลาดในการประดิษฐ์คิดค้นของคนในท้องถิ่นนะคะจากบรรพบุรุษสู่คนรุ่นปัจจุบันนะคะความสำคัญคือภูมิปัญญาท้องถิ่นจะช่วยให้คนในท้องถิ่นสามารถพึ่งพาตนเองได้ข้อนี้ออกสอบค่ะ เพราะภูมิปัญญาท้องถิ่นสำคัญยังไงก็คือสามารถให้คนในท้องถิ่นพึ่งพาตนเองได้นั่นเองนะจ๊ะต่อมาบทที่ครูย้ายลงมาตุ๊บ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  ครูย้ายมาอยู่ข้างล่างแล้วก็คือบทสุดท้ายของเราที่เราจะสอบท้ายหน่วยกันก็คือเรื่องสินค้าและบริการนะคะสินค้าคืออะไรคือสิ่งที่ผลิตขึ้นสามารถนำมาซื้อขายหรือแลกเปลี่ยนกันได้อีกทั้งสามารถนำมาใช้ประโยชน์เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์สินค้าคือสิ่งของที่เป็นชิ้นๆจำได้ไหมลูกที่ครูบอกผลิตขึ้นซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้นะคะแล้วก็ตอบสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองบริการคืออะไรบริการคือสิ่งที่ให้ประโยชน์ด้านความการอำนวยความสะดวกสบายความพึงพอใจความรู้แล้วก็ความบันเทิงเช่น รถเมล์รถสองแถวแกร็บอะไรอย่างเงี้ยแมคโดนัลล์ KFC นี่คือการบริการนะคะก็คืออำนวยความสะดวกสบายให้กับเรานะคะแล้วก็ความพึงพอใจแล้วก็ความรู้ความบันเทิงนั่นเองโรงหนังก็ใช่นะลูกนะ ที่ดงเรามาเต้นโดดงอะดงโต๊ะลงตรง ด้ามน กูชอบมากเพลงนี้โดดดีดงโดดดีดง ต่อมาลูกปัจจัยการผลิตนะคะปัจจัยการผลิตก็คือทรัพยากรต่างๆที่ผู้ผลิตนำมาใช้ในกระบวนการผลิตเพื่อทำให้เกิดสินค้าและบริการปัจจัยการผลิตมีอะไรบ้าง1ที่ดิน2แรงงาน3ทุนและ4ผู้ประกอบการจำได้ไหมทุนไม่ใช่เงินนะจ๊ะ ที่ดินคืออะไรครูต้องย้ายตัวไปอยู่ข้างบนอีกแล้วหรือไปวุบ <laughs> อ้าวที่ดินก็คือที่ดินใช่ไหมที่ครูบอกใช่ไหมลูกที่ดินคือที่ดินหรือว่าพื้นดินรวมถึงทรัพยากรธรรมชาติทั้งหมดที่อยู่ใต้พื้นดินนะคะและบนดินนะคะเช่นแร่ธาตุที่อยู่ใต้ดินทะเลแล้วก็ภูเขานั่นเองนะจ๊ะ แรงงาน แรงงานคือผู้ที่ใช้กำลังกายนะคะหรือว่าใช้แรงงานในการใช้ความคิดนะคะอย่างเช่นผู้จัดการห้างร้านบริษัทต่างๆพนักงานและวิสาหกิจข้าราชการกรรมกรเนี่ยพวกนี้ถือว่าเป็นแรงงานหมดไม่ว่าจะใช้กำลังหรือใช้ความคิดก็คือแรงงานนั่นเองนะคะ3ทุนย้ำอีกครั้งทุนไม่ใช่เงินทุนไม่ใช่เงินทุนคือเครื่องมือเครื่องจักรโรงงานสำนักงานทุนคือเครื่องมือเครื่องจักรสำนักงานโรงงาน ทุนก็คือเครื่องมือเครื่องจักรโรงงานสำนักงานและสินค้าอื่นที่สามารถนำมาใช้ในการผลิตสินค้าและบริการชนิดอื่นๆต่อไปได้นั่นเองนะคะต่อมาสุดท้ายคนนี้สำคัญค่ะผู้ประกอบการก็คือคนที่มีความสามารถในการบริหารจัดการนำเอาปัจจัยการผลิตต่างๆมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นสินค้าและบริการผู้ประกอบการจึงมีบทบาทสำคัญมากเลยนะลูกนะในการผลิตสินค้าและบริการนั่นเอง ข้อนี้ออกข้อสอบอีกหนึ่งข้อ นะคะถามว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและบริการคำตอบก็คือราคาของวัตถุดิบนั่นเองเพราะถ้าราคาวัตถุดิบสูงสินค้าเป็นไงลูก ถูกต้องราคาสูงถ้าน้ำมันราคาแพงสินค้าเป็นไงลูกถูกต้องแพงเพราะว่าต้องมีการขนส่งหรือมีการใช้น้ำมันในการสร้างสินค้าขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อมาลูก พฤติกรรมนะคะพฤติกรรมของผู้บริโภคเนาะต่อการผลิตสินค้าและบริการของมนุษย์เนี่ยมีความต้องการสินค้าและบริการอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเลยลูกหรือมีความต้องการอย่างไม่จำกัดเองโดยทั่วไปพฤติกรรมเนี่ยของผู้บริโภคจะขึ้นอยู่กับอะไร 1ราคา 2คุณภาพ 3การโฆษณา 4ระดับรายได้ของผู้บริโภค 5รสนิยมของผู้บริโภคนั่นเอง เอาละทวนกันมาอย่างจุอกจุกอกจุกใจเดี๋ยวครูวิวต้องย้ายตัวไปอยู่ไหนแล้วเนี่ยครูเขามาอยู่ตรงกลางแล้วกัน อ้าว ทวนกันมาหมดแล้ว3เรื่อง3บทก็คือเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นภูมิปัญญาและ ภูมิปัญญาท้องถิ่นสุดท้ายก็คือเรื่องสินค้าและบริการให้นักเรียนไปทำแบบทดสอบนะลูกนะน่าจะเป็นแบบนี้ให้เขียนชื่อนามสกุล ชั้นนะคะแล้วก็เลขที่ให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็ตอบคำถาม30ข้อมีทั้งหมด30ข้อ ผ่านครึ่งหนึ่งคือ15คะแนนทุกคนต้องให้ได้15คะแนนนะจ๊ะแล้วก็นี่นะจ๊ะลิงก์ QR code หรือว่าลิงก์ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะแปะให้อีกทีในตอนที่วันที่สอบแล้วส่งคลิปวิดีโอนะลูกนะ ไปทำกันนะคะเพราะว่าคะแนนนี้เป็นคะแนนเก็บนะคะ เก็บคะแนนเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าเรามีคะแนนเก็บเยอะรับรองเกรด4ไม่ไปไหนแน่นอนเพราะคะแนนสอบมีแค่40คะแนนคะแนนเก็บ60คะแนนนะคะโอเคไหมอ้าว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอให้ลูกเรียนทุกคนโชคดีในการสอบนะคะแล้วพบกันวันเปิดเทอมนะลูกนะคือวันจันทร์ที่13ของกลุ่ม A เลขคี่และเจอกันอีกทีวันอังคารที่14กลุ่ม B เลขคู่นะคะแล้วพบกันค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะลูกนะดูแลสุขภาพแล้วพบกันในวันจันทร์ที่13กลุ่ม A และวันอังคารที่14กลุ่ม B นะคะ สู้ๆ บายละค่ะ